อัคคีภัย ควันไฟจากเหตุการณ์ไฟไหม้นั้น สามารถฆ่าชีวิตเราได้ เพราะในเวลาหนึ่งวินาที ควันไฟสามารถลอยสูงขึ้นได้ถึง สาม เมตร และในหนึ่งนาที ควันไฟสามารถลอยขึ้นไปได้สูงเท่ากับตึก หกสิบ ชั้น ทันทีที่เกิดเพลิงไหม้ คนส่วนใหญ่สำลักควันไฟตายก่อนที่เปลวเพลิงจะคืบคลานมาถึงตัว แต่หากเรามีความรู้ในการอพยพหนีไฟอย่างถูกวิธี ก็จะช่วยพาตัวเองออกจากสถานที่ไฟไหม้ได้อย่างปลอดภัย สิบ ข้อควรปฏิบัติตนเมื่อเกิดเพลิงไหม้ หนึ่ง ตั้งสติ ต้องตั้งสติก่อน ไม่ตื่นตระหนก และประเมินสถานการณ์ว่าเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนั้นมีความรุนแรงมากแค่ไหน คิดถึงทางหนีไฟที่ใกล้ที่สุด และไปให้ถึงจุดนั้นให้เร็วที่สุด ไฟไหม้ระดับเล็กน้อย ให้เราใช้ถังดับเพลิงควบคุมเพลิงในเบื้องต้นเอาไว้ก่อน จากนั้นให้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง หนึ่งเก้าเก้า มาควบคุมเพลิงในส่วนที่อาจจะยังไหม้อยู่ ไฟไหม้ระดับรุนแรง ให้รีบตะโกนบอกหรือกดสัญญาณเตือนเพลิงไหม้เพื่อแจ้งให้ผู้อื่นทราบ จากนั้นให้เร่งอพยพออกจากพื้นที่เกิดเพลิงไหม้ และโทรศัพท์แจ้ง หนึ่งเก้าเก้า ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทราบ สอง กดสัญญาณเตือนภัย หากพบว่ามีประกายไฟหรือเกิดควันที่ทำให้แน่ใจว่าเกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่แน่ๆ ควรตะโกนบอกทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นให้ทราบ แล้วให้รีบกดสัญญาณเตือนภัยทันที สาม โทรศัพท์แจ้ง หนึ่งเก้าเก้า ในกรณีที่ไฟไหม้ระดับรุนแรง หลังจากกดสัญญาณเตือนเพลิงไหม้แล้ว ให้เตรียมอพยพออกจากพื้นที่เกิดเพลิงไหม้ และรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เบอร์ หนึ่งเก้าเก้า ทันที สี่ ใช้ถังดับเพลิงในกรณีที่ไฟไหม้เพียงเล็กน้อย ให้ใช้ถังดับเพลิงควบคุมเพลิงในเบื้องต้นก่อน แล้วจึงค่อยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมเพลิงในส่วนที่อาจจะยังไหม้อยู่ ห้า อย่าเปิดประตูทันที ก่อนออกจากห้องให้ใช้หลังมือสัมผัสผนังหรือลูกบิดประตู หากไม่ร้อน เปิดประตูออกไปช้าๆ และอพยพไปตามเส้นทางหนีไฟ หากมีความร้อนสูง ห้ามเปิดประตูออกไป เพราะอยู่ในวงล้อมของเพลิงไหม้ ใช้ผ้าหนาๆชุบน้ำ อุดตามช่องที่ควันไฟสามารถลอยเข้ามาได้ เพื่อป้องกันควันไฟ รีบโทรศัพท์ หนึ่งเก้าเก้า แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เพื่อบอกตำแหน่งที่ติดอยู่ และส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด หก หมอบคลานต่ำ ในกรณีที่ออกจากห้องมาแล้ว และเผชิญกับไฟไหม้ในตัวอาคาร ให้หมอบคลานต่ำ หรือย่อตัวใกล้กับระดับพื้นมากที่สุด เนื่องจากอากาศบริสุทธิ์อยู่เหนือระดับพื้นไม่เกินหนึ่งฟุต เพื่ออพยพไปสู่ประตูทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด เจ็ด ใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากและจมูก ขั้นตอนนี้เป็นการอพยพออกจากพื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้ เริ่มจากใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก หรือใช้ถุงพลาสติกใสขนาดใหญ่อัดอากาศบริสุทธิ์แล้วนำมาครอบศีรษะ เพื่อป้องกันการสูดดมควันไฟเข้าสู่ร่างกายที่อาจจะทำให้หมดสติและเสียชีวิต แปด ห้ามใช้ลิฟต์ในการอพยพหนีไฟ เพราะเมื่อเกิดเพลิงไหม้ไฟฟ้าจะดับทำให้ติดค้างภายในลิฟต์ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตได้ แต่ให้ใช้บันไดหนีไฟในการอพยพออกจากอาคาร และไม่ควรใช้บันไดภายในอาคารเป็นเส้นทางหนีไฟ เพราะบันไดมีลักษณะเป็นปล่อง ทำให้ควันไฟลอยขึ้นมาปกคลุม จึงเสี่ยงต่อการสำลักควันไฟและถูกไฟคลอกเสียชีวิต เก้า หากไฟไหม้เสื้อผ้าให้กลิ้งตัวกับพื้น ให้รีบถอดเสื้อผ้าหรือใช้วิธีนอนราบกับพื้นและกลิ้งตัวไปมาให้ไฟดับ อย่าวิ่งอย่างเด็ดขาด เพราะไฟจะลุกลามเร็วขึ้น สิบ ไม่หนีไปที่ห้องน้ำ ไม่ขึ้นไปอยู่บนชั้นบนหรือดาดฟ้าของอาคาร ไม่หนีเข้าไปในห้องน้ำ เพราะปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการดับไฟ ไม่ขึ้นไปอยู่ชั้นบนหรือดาดฟ้าของอาคาร เพราะไฟจะลุกลามจากชั้นล่างขึ้นสู่ชั้นบน ยกเว้นกรณีที่ไม่สามารถอพยพหนีไฟลงสู่ชั้นล่างได้ นอกจากนี้ก็ไม่ควรเข้าไปอยู่ในบริเวณจุดอับของอาคาร อาทิ ห้องใต้ดิน เพราะยากต่อการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่